แยกบนล่างไม่ต้องอ้างว่าน้ำไม่แรงงานนี้เป็นการจัดระเบียบท่อน้ำให้ลูกค้าใหม่ครับงานนี้อยู่แถวถนนอ่อนนุชครับโดยงานนี้นะครับลูกค้าอยากให้จัดระเบียบท่อน้ำให้ใหม่นะครับเพราะเนื่องจากว่าดูไม่เป็นระเบียบครับแล้วก็ไม่สะดวกต่อการใช้งานนะครับโดยคอนเซ็ปต์ของลูกค้าจริงๆนะครับลูกค้าอยากให้ใช้งานได้สะดวกสบายมากขึ้นนะครับไม่จุกจิกแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือมองมาแล้วก็ต้องสวยงามด้วยครับจากระบบเดิมของลูกค้านะครับเวลาจะใช้น้ำประปาทีหนึ่งนะครับก็ต้องมาเบี่ยงวาล์วหรือปิดวาล์วตัวใดตัวหนึ่งนะครับเพื่อให้ใช้น้ำประปาได้ปกตินะครับสาเหตุที่ว่าลูกค้ามีปั๊ม2ตัวนะครับก็เนื่องจากว่าการวางระบบท่อบ้านลูกค้านะครับก็คือแยกลายของท่อน้ำออกเลยนะครับชั้น 1 ก็คือชั้น1นะครับชั้น 2 ก็คือชั้น 2 เลยนะครับเพราะนั้นเนี่ยปั๊ม2ตัวก็จะแยกกันทำงานเลยนะครับซึ่งระบบใหม่ที่ผมต่อไปก็คือเป็นออโต้เลยนะครับในกรณีที่ไฟฟ้าดับนะครับก็สามารถใช้น้ำประปาได้ปกตินะครับแต่ว่าที่เพิ่มเติมขึ้นมาคือในกรณีที่ปั๊มตัวใดตัวหนึ่งเสียนะครับจากลายที่เคยแยกกันนะครับชั้น 1 ก็คือชั้น 1 ชั้น 2 คือชั้น 2 ผมสามารถสลับกันใช้งานได้ในกรณีที่ปั๊มตัวใดตัวหนึ่งเสีย โดยการต่อท่อมารวมกันโดยใช้วาล์วปิดขั้นระหว่างกันของชั้น 1 และชั้น 2 ในเรื่องของความปลอดภัยครับผมก็ได้ใส่เบรกเกอร์แล้วก็กล่องกันน้ำให้ลูกค้า เพียงแค่นี้ลูกค้าก็สามารถกลับมา